สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ มีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ได้แล้วนะคะ Google AdSense นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ นะคะ ดีใจค่ะ จะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะได้สิ่งนี้มาไม่ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่สนับสนุน เพื่อนๆไม่ช่วยเหลือนะคะ เป็นเพราะเพื่อนๆสนับสนุนและช่วยเหลือมานะคะ ยุพาชาแนลถึงได้สิ่งนี้มานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ คิดว่านะคะเพื่อนๆทุกคน ที่ ทำ YouTube อยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าอย่าท้อนะคะ การที่จะเป็น การที่จะเป็นการที่จะได้สิ่งนี้มานะคะ ต้องอดทนนะคะ อดทนขยันนะคะ แล้วก็ทำตามกฎที่ มีมีนะคะ ขยัน อดทนนะคะ อดทนต้องมาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ใครไม่ทำไม่รู้นะคะ ว่าการที่จะได้สิ่งนี้มาเราต้องอดทนขนาดไหน ขยันแค่ไหน แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ทำตามกฎกติกานะคะ คิดว่าถ้า ทุกคนทำตามนี้แล้ว ที่เราเพื่อนๆต้องทุกคนต้องได้สิ่งนี้มานะคะ จะช้าจะเร็วก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ ที่ได้สิ่งนี้มานะคะ คิดว่านะการการที่เขาเรียกว่า ยูทูบเบอร์ป้ายแดงก็น่าจะเป็น ต้องได้ได้สิ่งนี้มานะคะ แล้วก็ได้รหัสหกหลักมา แล้วเราก็ตอบรับรหัสหกหลักให้ YouTube ให้ YouTube ก่อนนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงเต็มตัวนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆนะสิ่งนี้ จะมีไม่ได้นะคะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ท้อได้ค่ะ เพราะว่ายุพาชาแนลเคยท้อมาหลายครั้งนะคะ จะถามว่าไม่เคยท้อเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่ไม่โกหกตัวเองนะคะ ท้อค่ะ ท้อมั่ง มีท้อนะคะ แต่อย่าถอยนะคะ เพราะว่า อ่า เราต้องทำได้นะคะนะคะ เราต้องทำได้จะช้าจะเร็วถ้าเราทำได้นะคะเราผ่านมาตรงนี้ได้รู้สึกเราจะมีความภาคภูมิใจนะคะว่าเออนะ ถามว่ามัน การที่จะได้สิ่งนี้มานะคะ ถามว่ายากไหมก็ยากพอสมควรนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายหรอกนะคะแต่ว่าก็ ก็ต้องทำได้นะคะต้องสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็ คุณสามีค่ะ ไลฟ์อยู่เขาก็เดินมาเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ มาทักทายหน่อยป่ะเร็วทักทักทักทายหน่อยเร็ว กางเกงก็ดึงขึ้นบ้างเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ใส่กางเกงเอาทักทายหน่อยเร็ว เนี่ยได้ยูทูบเบอร์เบอร์มาแล้วเนี่ยทัก
อ่าอ่า
สวัสดีครับดิ
ครับผม
เสื้อไม่เคยใส่เลยค่ะเป็นอัมพฤกษ์นะคะอย่าว่ากันนะคะเขาก็เป็นแบบนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะพูดไม่ค่อยได้ค่ะเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย ซีกไหน ซีกซ้าย <laughs> เป็นเป็นซีกซ้ายค่ะนะคะไม่ได้ซีกขวาซีกซ้ายทั้งซีกเลยค่ะนะคะแล้วการสื่อสารเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ สื่อสารไม่ไม่ไม่ค่อยจะได้นะคะ อ่าพอดีเดินมาก็เลย ให้ทักทายซะเลย นะคะเพื่อนๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะแล้วก็ รู้สึกจะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ยุพาชาแนลไม่ไม่ได้ไปทักทายเพื่อนๆเลยไม่ได้ไลฟ์เลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆเลยไปหาก็น้อยมากต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ มีเหตุจำเป็นค่ะนะคะที่ว่า ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆไม่ได้ทักทายไม่ได้ไม่ได้มาออกไลฟ์นะคะเพราะว่ามันมีเหตุจำเป็นจริงๆค่ะแล้วไว้ คลิปหน้านะคะไลฟ์หน้านะคะจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นเพราะเหตุใดนะคะคิดถึงเพื่อนๆค่ะแต่ว่า มันมีเหตุจำเป็นนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆตรงนี้ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วเราจะได้กันทุกคนนะคะแล้วต้องขอบคุณ YouTube ด้วยนะคะ YouTube และ Google ด้วยนะคะที่ ทำให้เรามีโอกาสทำให้เรา มีโอกาสที่ดีในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆและยูทูบเบอร์แล้วก็ Google นะคะขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทำให้ ได้มีโอกาสนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ